สวัสดีครับผมนายพิพัฒน์สิงห์เอี่ยมตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนวัดหนองใหญ่สำนักงานเขตสายไหมกรุงเทพมหานครอายุราชการตอนนี้สามสิบเอ็ดปีเจ็ดเดือนเริ่มบรรจุครั้งแรกณโรงเรียนประชานิเวศสำนักงานเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครหลังจากนั้นได้ย้ายมาประจำที่โรงเรียนวัดหนองใหญ่เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสามสิบหก
สมัยนั้นก็โอ้โหบ้านนอกเลยเป็นโรงเรียนชายแดนและมาตอนแรกเนี่ยพี่ก็มาเห็นเด็กถอดรองเท้าเดินวิ่งเป็นเด็กบ้านนอกอ่ะเห็นสภาพเด็กลักษณะนี้เสร็จก็เอามาฝึกกีฬาฝึกกีฬาทุกประเภทเนี่ยฝึกจนปีนั้นปีแรกเอาไปเข้าแข่งของเขตสมัยนั้นยังเป็นเขตสายไหมอยู่โอ้โหหนองใหญ่มาชนะตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาพี่ก็สอนไปดูแววเด็กไปใครมีทักษะดีเอามาฝึก
ทุกอย่างในการทำงานของผมก็คือยึดหลักมาทำงานตรงเวลาทุกวันมาเช้ากับเย็นทุกวันและก็ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่นะสุดความสามารถของตัวเองที่มีอยู่ และอุดมการณ์ในการทำงานก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุด นั้นเป็นต้นมาสอนวิชาพละศึกษาสุขศึกษาและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเราสามารถที่จะพัฒนาเด็กโดยเฉพาะด้านการกีฬาเด็กทุกรุ่นของผมที่สอนมาเนี่ยได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนเข้าแข่งระดับกรุงเทพมหานครทุกปีนะครับแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาเด็กให้เข้าไปแข่งขันกีฬาระดับท้องถิ่นในทุกปีและสามารถพัฒนาเด็กลูกศิษย์ของเราเนี่ยได้ไปถึงระดับทีมชาติหนึ่งคนจากการพัฒนาของกิจกรรมพละศึกษาครับ ตลอดระยะเวลาสามสิบสองปีในการรับราชการได้สอนตรงตามวิชาเอกที่ได้ผ่านมาทั้งสามสิบสองปีได้เป็นวิทยากรลูกเสือของกรุงเทพมหานครซึ่งได้ฝึกอบรมคุณครูที่เข้ารับการบรรจุรับราชการใหม่และก็ได้พัฒนาเด็กของเราเนี่ยเป็นตัวแทนของโรงเรียนเข้าสู่ระดับกรุงเทพมหานครทุกปีการศึกษาและความภาคภูมิใจอันดับต่อมาก็คือได้ส่งเสริมให้เด็กได้พัฒนาไปถึงระดับประเทศก็คือกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกปี ที่เราได้รับเชิญเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาท้องถิ่นและความประทับใจ สุดๆก็คือ ในการจัดกิจกรรมให้ลูกศิษย์ได้เป็นตัวแทนทีมชาติในนักกีฬากรีฑาตัวแทนของประเทศไทยและได้เหรียญกีฬาซีเกมด้วยครับ
เด็กของเราเนี่ยมีพรสวรรค์นะลูกคนโรงงานเนี่ยเด็กมีปมด้อยด้วยนะแต่เขามีพรสวรรค์ดีมากไปเข้าคัดระดับกทมได้เหรียญทองวิ่งโอ้โหวิ่งดีมากเห็นเด็กมีแววเอาไปฝากที่สนามทูปะพวกอดีตทีมชาติบอกว่าปุ้ยกูทำได้แค่นี้นะลูกไปส่งซ้อมตอนเย็นต้องเลี้ยงน้องด้วยอุ้มน้องขึ้นรถเมล์เนี่ยไปสนามแล้วน้องให้พวกทีมชาตินะอดีตทีมชาติช่วยเลี้ยงมันซ้อมจนติดเยาวชนทีมชาติตื้นตันใจกับมันอะแต่แล้วก็ <coughs> มันได้ติดทีมชาติแต่เนี่ยแล้วก็ตอนนี้เลิกเล่นไปแล้ววรภาพันธ์สูงเนินเหรียญทองซีเกมสองสมัยมั้ยวิ่งข้ามรั้วแล้วก็เหรียญทองวิ่งข้ามรั้ว indoor ของเอเชียนะอันนี้คือของเด็กที่ทำให้เด็กได้แล้วก็ทุกปีเราคิดถึงเรื่องนี้ทำไปเนี่ยไม่มีใครที่ว่าบังคับให้มันทำให้เธอทำไปทำเองไปเรื่อยซ้อมไปปกติทุกอย่าง
ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
คุณครูครับ
สุขสันต์วันเกษียณหมุนเวียนมาบรรจบขอให้ท่านพานพบแต่สิ่งดีๆ สวัสดีค่ะ นางสาววรภาปันสูงเนินนะคะ เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของอาจารย์พิพัฒน์เลยก็ว่าได้ แล้วก็เป็นคนที่อาจารย์พิพัฒน์ได้มอบโอกาส มอบประสบการณ์หลาย ๆ อย่างไว้ให้ เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังและคอยสนับสนุนให้เด็กหญิงคนนี้ได้มีโอกาสเป็นถึงนักกีฬาทีมชาติ ในวันพิเศษวันนี้ อุ้ยขออนุญาตอวยพรให้อาจารย์พิพัฒน์มีแต่ความสุข แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณท่านผู้บริหารทั้งเก้าท่านในชีวิตอายุรับราชการมาที่ให้ความกรุณากับกระผมในทุกๆด้านนะครับและก็ขอขอบใจน้องๆผู้ร่วมงานทุกคนที่ให้ความร่วมมือกับคุณครูพิพัฒน์เป็นอย่างดียิ่งตลอดจนไปถึงบุคลากรทุกคนในโรงเรียนวัดหนองใหญ่ที่กับผมได้มาอยู่ณที่นี้นะครับและก็ขอฝากน้องๆทุกคนจากใจจริงก็คือขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยรักองค์กรให้มากที่สุดรวมถึงการพัฒนาเด็กของเราในชีวิตรับราชการของทุกคนนะครับขอฝากไปด้วยนะครับด้วยรักและห่วงใยครับผม
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราคู่กัน
ลำดับสุดท้ายก็กราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการปริษาทองช่างเหล็กที่ให้โอกาสกับผมเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่มาตลอดและก็ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกคนโดยเฉพาะพนักงานอาคารสถานที่ตั้งแต่พี่ชายโต้งต้นตู้และบุคลากรทุกคนและขอให้น้องๆช่วยกันดูแลรักษาอาคารสถานที่หรือพัฒนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้
ขอบคุณครับ
อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งบอกเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป